สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็น three minute makeup challenge นะคะ ก็เราจะมาแต่งหน้าภายใน สาม นาทีกันด้วยลุคปากเข้มๆ แซ่บๆ นิดนึง อะไรอย่างนี้ พลอยจะบอกว่าพลอยได้วางแผนทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไง สาม นาทีต้องทันแน่นอนค่ะ ลำดับจากผิว คิ้ว ตา แก้ม ปากเนาะ ก็เริ่มจากผิวก่อนละกัน ผิวเนี่ยพลอยจะเตรียมเป็น AGALIGO CC Cream ค่ะ CC Cream ตัวนี้พลอยใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามัน matte มาก แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องทาแป้งเพิ่มปกปิดปานกลางนะคะ ก็คือแพนด้งแพนด้าอะไรอย่างเงี้ย เอาอยู่ แล้วก็คิ้ว คิ้วก็จะใช้ Cathy Doll Slim Eyebrow ตัวนี้ค่ะ ตา ตาเราจะดัดขนตากับปัดขนตาละกัน เพราะว่าชีวิตนี้ขัดขนตาไม่ได้จริงๆ แก้มนะคะก็จะใช้เป็นวาวาวตัวนี้ของโลล่า จำชื่อไม่ได้แล้วอะสุดท้ายปากขอเลือกเป็นสีแซ่บๆจาก เจ Cat ค่ะ สีน้ำเงิน น้ำเงินมากๆ แบบนี้ โอเค อันเนี้ยพลอยขอตั้งเวลาไว้เป็น สามนาทีสามวินะ เพราะว่าพลอยจะต้องเป็นคนกด start เองถูกไหม จะเริ่มยัง โอเค เริ่มแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ซี ซี ครีมมาเลยค่ะ อืม ตอนนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างปกปิดปานกลางอย่างที่พลอยบอก แล้วก็ถ้าเกลี่ยด้วยมืออ่ะจะง่าย นาทีแรกอ่ะพลอยขอมอบให้ ซี ซี ครีม เตรียมผิวไปเลยนาทีหนึ่ง พลอยเป็นคนที่มีสิวบริเวณปากอะปากกับคางอะเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็จะขอเน้นบริเวณแบบใต้ตาปากคางนะคะว้าย
โอเคน่าจะนาทีนึงแล้วมั้งขอกดสีนิดนึง มันเป็นแบบรอยแดงๆอะตรงจมูก อืม
โอเค เห็นไหมว่ามันแมทมากค่ะ ไม่ต้องแบบตบแป้งเลย ต่อไปคิ้ว คิ้ว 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 แล้วจะทำไงให้มันเท่ากันล่ะคะทีนี้คุณขาอะเวลาเรากันคิ้วแหว่งเนี่ย ยากที่สุดก็ตอนเติมให้มันเท่ากันเนี่ยแหละค่ะ
ได้ยังไหวปะ
ไหวเนาะ โอเค ตาเฮ้ย ขนตาล่างด้วยเนาะ แก้มค่ะ แก้ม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  อืม นิดนึงนิดนึง ประมาณนี้นะคะ โอเค <laughs> แล้วเราก็จะไปออกแซบกัน จบปะ จบจบ อะไรที่มันแบบว่าเลอะเทอะนิดหน่อยก็อำพรางด้วย แว่นอะไรแบบนี้ แต่ว่ามีคิ้วกับผิวมาแล้วเนี่ย ยังไงก็ปลอดภัยนะคะ พระเจ้าตื่นเต้นมาก อือหือ ปากเขอะไปอีก โอเค <laughs> ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้สนุกมาก ขอบคุณนะคะ ก็ยังไง จริงๆอ่ะพลอยอ่ะตั้งใจทำเป็นคลิปแบบว่าเตรียมผิวสำหรับ AGALIGO CC Cream ถ้าใครสนใจ ซี ซี Cream ตัวนี้นะคะ ก็ลอง ไปตามได้ที่ ช่องทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย